กองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ในห้วงเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 มีต่อไปนี้ครับ การพิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ทางหน่วยได้ดำเนินการโพสต์ยอดเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง โดยมียอดโพสต์ในสัปดาห์นี้ทั้งหมด 597 ข้อความ จัดชุดถวายความปลอดภัย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประทับณพระตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีชุดทหารมหาเล็ก 904 ให้คำแนะนำในการปฏิบัติภารกิจในการรักษาความปลอดภัย จัดชุดถวายความปลอดภัยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณ ศูนย์ฝึกสุนัขในงานสถาบันพัฒนาผู้นำเครือเจริญโภคภัณฑ์ เขาใหญ่และไร่แสงดาว อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยดำเนินการเข้าตรวจพื้นที่ไร่แสงดาวและบริเวณใกล้เคียง ด้านกำลังพล จัดกำลังพลร่วมสวดมนต์ในทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์ตามนโยบายของผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 การฝึกนายสิบใหม่ในการใช้เครื่องมือทหารช่าง เพื่อให้น้องนายสิบใหม่มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านงานทหารช่าง การฝึกวิชาชีพให้กับทหารกองประจำการของหน่วย เพื่อให้ทหารกองประจำการสามารถปฏิบัติงานช่างได้หลังจากปลดประจำการ ให้กำลังพลทำบุญตักบาตรตอนเช้าตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับกำลังพลและหน่วย ผลการปฏิบัติในทุกวันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เข้าถวายสังฆทานให้กับวัดบุ่ง ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับหน่วย จัดแม่บ้านจำนวน2รายร่วมกิจกรรมตรวจเยี่ยมการดำเนินการตามหลักโครงการของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 3 โดยในระหว่างการดำเนินการแม่บ้านของหน่วยนั้นได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย พันโทรุ่งเรืองวัชนะ ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 เป็นประธานจัดงานเลี้ยงในเนื่องวันขึ้นปีใหม่ และวันสถาปนาหน่วย โดยดำเนินการจัดซุ้มอาหารจำนวน 15 ซุ้มให้กับกำลังพลที่ร่วมงานได้รับประทานอาหารกันได้อย่างเต็มที่ พร้อมทั้งได้มีการจับฉลากมอบเงินรางวัลให้กับส่วนของแม่บ้านของหน่วย และมอบเงินให้กับบุตรหลานกำลังพลที่มาร่วมงาน พร้อมมอบสมุดพกของหน่วยที่ดำเนินการจัดทำขึ้นเอง ให้กับกำลังพล โดยภายในบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความสนุกสนานของกำลังพลที่ร่วมงาน ซึ่งได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลเป็นอย่างดี ด้านยุทธการ การฝึกทหารใหม่รุ่นปี พุทธศักราช 2564 ผลัดที่ 2 โดยในสัปดาห์นี้นั้นได้ดำเนินการให้ทหารใหม่ฝึกยิงปืนและเดินทางไกล ซึ่งในการฝึกนั้นได้ดำเนินการมาในช่วงสุดท้ายแล้ว โดยทหารใหม่ที่เข้ารับการฝึกในครั้งนี้ ทุกนายมีความอดทนต่ออุปสรรคเพื่อที่จะฝ่าฟันไปข้างหน้า และมีความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้น หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 ได้ดำเนินการจัดเวรสายตรวจตามจุดต่างๆตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นการป้องกันการกระทำผิดต่อทหารใหม่ และป้องกันเหตุอันตรายต่างๆ ที่คาดไม่ถึง ด้านการส่งกำลังบำรุง การจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับกำลังพลของหน่วยตามนโยบายของผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 จัดชุดช่างสนับสนุนซ่อมแซมยุทโธปกรณ์ภายในกองทัพภาคที่ 2 เพื่อให้ยุทโธปกรณ์ดังกล่าวสามารถปฏิบัติงานได้จนเสร็จภารกิจ จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาท่อน้ำตัน ตามพื้นที่ของหน่วยที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สนับสนุนยุทโธปกรณ์รถเกยตักล้อยาง เข้าดำเนินการเข้าปรับปรุงภูมิประเทศ ณ กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ปัจจุบันกำลังดำเนินการเข้าปรับปรุง จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าดำเนินการเข้าปรับพื้นที่ที่เป็นหลุมเป็นบ่อให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพื่อให้กำลังพลที่เดินทางสัญจรไปมาหรือใช้สนามเพื่อใช้ในการฝึกนั้น มีความปลอดภัยตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ดำเนินการส่งมอบสิ่งก่อสร้างที่ทางหน่วยได้ดำเนินการจนแล้วเสร็จส่งมอบให้สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 2 ผลการส่งมอบในครั้งนี้ ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กรมการทหารช่างเข้าตรวจเยี่ยมหน่วยกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 โดยดำเนินการตรวจเช็คยุทโธปกรณ์ของหน่วยว่ายุทโธปกรณ์ของหน่วยยังสามารถใช้ดีได้หรือไม่ เพื่อให้กำลังพลของหน่วยมียุทโธปกรณ์ได้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายของผู้บังคับบัญชา ด้านกิจการพลเรือน แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในพิธีทำบุญสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 2 ที่ใหม่ โดยทางกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 เข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบูรณะให้ใหม่ทั้งหมด โดยในพิธีทำบุญสมาคมในครั้งนี้ ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 ขอจบบรรยายสรุปแต่เพียงเท่านี้ครับ